เซิงเซยงหมาวสตทแล่้าวสาวโตวแเต้นแทงอ่ำป้นหลายวันก้ยเตเป็นวันปวยปังแขกใส้เหล่คือใส,ส่หมาวสตเทลงเย่าก้ยนาลายมีลองอ่ำถังเทิมเป็นมามันใส่ลายหูขาวให้ว่าสาวสาวมันลายเฮ็ดพิษเปิงต่อมันเซมันซ้อมปูไส่ต่างก้อย,ยเย่าเฮ็ดให้มันไส่เตอใส่แหงนา ภายในห้องหับแขกนั่นมียิงสาวนาตาฮังหลีเนินหนังขาวนุนก้อนหนึ่งนางกกมนาแลห้องไ้ซ่อมรองหูตั้งพิษเสาเก่าเสลัดจูมันไ้ว่าข้องปันพวยอิดหนึ่งค่ะพวยเฮตพิษกว่าเย้าโพยหอมอันเข้าซื้อว่าเป็นสาวสาวไ้เหลาเคิร์ในมันนั่งเป็นก้อหักไ้เหลาเคิร์มาข้าวตั้งสองปีเยา้ากล้วยกาย้อนรองห่างไกย,ย้อนมันไซกลุ่มเฮตการกล้วยอ่ำป้อมีเข้ายํำปันมันนั่งกาหือย้อนรองขีงเงาแลมันนั่งสังลักมีกลางใสหักผู้ไ้แทงก้อนหนึ่ง ผูใส่ก่อนนั่นเป็นอวยกอคมนาการตั้งใส่เหลาเคอกวยย้อนลองลายอยู่ซ้ำย้อนลองมืดกือซ้ำใส่เซฮ็ตไทยมันนั่งลปล่อยโตปล่อยใส่ปันมันใส่แหลสั่งเฮดไทยมันนั่งลามันซ้อมผูใส่ก่อนนั่นอยู่ยาวส้เลาเคอถอยใส่เขาลึกๆเซขัดใส่ให้ามต่อชาติโตเซาเก่าไว้มันใส้อ่ำใส่ก้นเมียวตปล่อยว่างค้องปั่นไผ่ไงไงใส่ตามันไส้อยากโดยกว่าตีมันนั่งซ้อมหลงตั้งเซฟเซถามว่า ป้อยปังแขกเข้าอันเตมาถึงแทงเข้าตั้งสองวันในรูสูตรเหตุเสึ่งหือมันไซไม่ใสลองป้อยปังแขกบอกในนาสั่งว่าป้อยปังแขกไรกึดลือกว่าซื้อเสงเซอร์เคือตั้งสองผายกอเตไรลู่ซ้อมอันลองใหญ่เลอเซนั่นแม่มันไซเข้ายอดยาโตอยู่ตีห้องยาปอแม่มันไรหูข่าวว่าป้อยปังแขกไรลู่แล้วแลไรหูว่ายิ่งสาวอันมันหักเหมือนหนังลูกยิงนั่นมันซ้อมผู้ไซต่างก็ซึ้งมันไซโกตั้งเป็นแม่มันหนามาเลเซเก่าแล มันไสโลหะเส้นตั้งแกลีดแล่ป่อยปังแขกปอกไนเตกึหลือแปดอ่าไร่พยหอมสั่งวา่าคล้องปันพวยอีดหนึ่งนาเค้ย้วยนาป่อยปังแขกปอกไนพวยอ่าอันกึหลือแปดหนังเก่าคาพวยเตใจน้องสาวมาเป็นเจ้าสาวแตนต่างพวยขาอ่เสียงรัดมันนั่งสั่นๆสายๆย,ย,ย่อนมันอ่าน้ำหูไรวา่าสงส้เหล่าเค้เตยยอมหาบเสีงหนังอันมันนั่งลัดนั่นหือ ไซ้าลาาเคอไรเงินหนังนั้นป้ออ่ำไขยุ่มหูโตเซาเก่าผู้ยิ่งก่อนมันไายหักป้อชุดโหใส่แล่ย่อมเฮ็ดกูลองกูเปิงตอนตามันนางมานั่นแต่แกหลีดลองสุกยุงซ้อมล็อกลายเส้นไหนมันไายกำตามือแลกำปากอิดอิดเซถามว่าในห้าเชนตั้งออกอันสูวนไว้นั่นมันอ่ำหังเป็นกวนตัวหันปุนสุนโตนาปุนตีห้าพยหอมสั่งว่าสู้ซำไขให้พวยเฮ็ดเส่งหือคาลาอ่ำนั่นก็เกิดลือแปดป้อยปังแขกคาห้า ป้อไข่ให้พวยเข่าเต้อยปังแขกซ้อมสูพวยอ่ำไข่เฮ็ดคาพวยย้อมฮบว่าพวยหลีอายใส่เสาเก่าแห้งนาแทงลองหนึ่งปุ่มพวยกอใหญ่แห้งเย้าพวยไข่อยู่สึงสงซิมซิมหันต่อพอยป้อเกิดลูกคาออมันไส้อ่ำมีเ้นตั้งเลิกมันไส้อ่ำไข่เต้อยปังแขกซ้อมน้องสาวมันนั่งใส่อิดกวยหนาอ่ำไข่ขึ้นลือ้อยปังแขกปอกในแปดมันไส้สั่งต๊ลงพร้อมใส่ให้น้องสาวพวยหอมมาเป็นสาวสาวแตนต่างปีนั่งมันอันเตมาหดถึงแทงสองวันในอยู่เย้า ในเขินสองสั้นหลังใหญ่เขินหนึ่งผายในคลองนอนซัดแต่งเป็นสีคลองเฮทไทยฮู้วาเศร้าของคลองและเป็นผู้ยิ่งอ่อนอ่อนแลเป็นก้นหมออยู่ก่อเสื้อก้อนหนึ่งมันนั่งซื้อห้องวาหมอกหอมยามมื่อเลวในหมอกหอมตึกแต้มซึง่งลงในคอมอยู่มันนั่งเป็นผู้แตมเหล็กมีสื่อเสงก้อนหนึ่งมันนั่งกลุ่มอยู่เศ้าในคลองนอนเสแตมเหล็กแดมแดมซึ่งมันกล้วยอ๋มป้อสู่กว่าตั้งไหล ยามมือมันนั่งตึกไวใส่นิ่มๆนมเสแตมเซิงอยู่นั่นมีเสียงต่อยพักตูเข้ามาลอยๆอยแลผุยพักตูเข้ามาเฮดทย้มันนั่งไลกึงกลางกึดลองแตมเซิงกว่าก็อันเข้ามานั่นเป็นปีนั่งมันพวยหอมนั่นยาวพวยหอมแลหมอกหอมเป็นปีน้องแม่เลวกันกวยหนาอํำใจปอเลวกันมือหมอกหอมหันปีนั่งมันเข้ามานั่นมันนั่งกอลุกขึ้นกากวดปีนั่งมันซ้อมลองใสหักเสลาว่าปีโพยออกใจส,สังแลมาเลขาลา มันนางหลัดความต่อปีนางมันเหมือนนางนุกอ่อนกุ้ยหนาอายุมันนางเต้ไร้าสามปีเย,ย้าเมื่อพลยหอมไรยินน้องสาวมันทำม,มาหนังนั้นชีน้ำมันเกลื่องกลางแหลกลายกว่าเหมือนมีรองว้นคำใสแห้งนามันสั่งรัดซู้นน้องมันว่าปีมีรองไข่อุบซ่อมน้องหอมเออ มือหมอก้อมไรหันหน้าตาปีนั่งมันอ่ำแลบเปยอใส่สั่งนั่นนายุ่มอ่อนมันกึ่งกั้งไฮไลท์กว่ากำเลวซ้ำว่าขาปีน้องเป็นปีน้องโฮมแม่อ่ำโฮมปอเร็วกันใส่ตาโกอขาปีน้องมืดกึ้งซ้ำใส่กันเมือนน่งปีน้องกันเต้เต้หมอก้อมหักปีนั่งมันแห้งหนามือมั่นไรหูวา่าปีนั่งมั่นเตน้เต้หนาเฮิรนนั่นมันห้องไฮทับกันเป็นหนึ่งวงสั่งเตย่อมห้าปลามาั่นนางตีในแลปีมีลองเตอุบน้องหอมเออ ปีมีลองสังคาเป็นสังแลนาตาปีเป็นแลบวนนนำคาลาโพยหอมถวยใส่ลงออกแหงแหงเสหลัดซูนนองมันว่าปีมีลองใครตุกย้อนนองหอมเออนองเขาตนะเตน้าเึ้่นแต้นต่างปีสองเตไลเมื่อนองมันไลยินหนังนั้นเฮทัยมันป้อตกใส่ลงกว่ามันสัง่งอยากโดยปีนั่งมันเสถามว่าปีโพยปีว่าอีสังคาก็เตให้นองหอมเขาตนะเตน้าเึ้่นแต้นต่างปีไล่ซิงหือคาลาเป็นย้อนลองสังคา พยหอมห้องห้ออกมาซ้อมลองเตอร์ใจอันเ้าเก่าไลปล่อยเนิ่ปล่อยโตเซอําไรให้กังสั่งเฮทไทยเ้าเก่าไรม่านเส้งไหนเออปีปีม่านเออน้องหอมคล้องปันปีอีกหนึ่งนาะหมอกหอมสั่งทำว่าม่านเย่าเป็นสังคาลาม่านเยาาก่อเตนาขึ้นไไรอยู่คาลูอําว่าเส้งหือ้อป้อวันหนึ่งมาปีก่อเตไลมีลูกซ้อมเ้าโคปีอยู่เยาา เมื่อเลวมันนั่งยังอ่ำไปหู้ว่าปีนั่งมันอ่ำไรมันซ้อมก็เป็นเศร้าเหมาก้วยหนามันซ้อมอ้อยก็เศร้าเหมาแตนก็เป็นปีนั่งมันเอิญนำไล่ลงคอเสยไววใส่ฮัดฮัดตาเตลัดในลองเต้ให้น้องมันหู้มันโกน้องมันไรพิษเปิงแห้งหนาเออซึ่งไหนเออน้องหอมปีอ่ำไรมันซ้อมใส่เหล่าเคอปีมันซ้อมใส่ก้อนแสงเออปีนั่งมันลัดยาวก่อห้องให้อยู่ หมอกหอมตกใสแห้งหนาเอามือลงกว่าอ่ำยามว่นว่าเตมีลองเส้นในเป็นมามันนางสั่งทำปีนางมันว่าป้อเป็นเส้นไหนตเตเฮสเส้นหือคาลาป้อตั้งแม่คาลูคผู้ซ่อมรองในเยาคาหา่าพวยหอมสั่งตอบว,ว่าป้อตั้งแม่อ่ำไปผู้ซ่อมลองไนปีไครมาย้อนให้น้องหอมซอยเออซอยเตยนาเฮิ่นแตนต่างปีสองลาตีเอสุดปอตั้งแม่ก่อเตอ่ำไรไอ้ก้นตั้งนำ้ำแและแทงลองหนึ่งไผ่ไส้เหลาเคือเขากอห,าหังย่นกูลองไว้หมดเยา้าซอยปีอิดหนึ่งนาน,น้องหอม ก็เป็นน้องสาวเตยื่นก็อ่าเข้าเตไข่ก็อ่าออกเลอเ,เอลูปีนั่งมันป้อเฮ็ดเส้นนั้นไผ่ใส้เหล่าเครือเขาเตยย่อมภาบไลยอยู่คาฮาปีพวยหอมสั่งว่าไผ่ปุ้นย่อมภาบไลยอยู่ปีตึกกะอุบกลมใส้เหล่าเครือมาก้วยยอนว่าแม่มันไซอ่าอป้ออยู่ลีเมื่อเลวตึกยอดยาโตอยู่ทีห้องยามันไ้กูไรเฮ็ดไทยป้ายาใ,ใส่แม่มั่นตกแลอ่าไข่ขึ้นลือแปดป้อยปังแขก แทงรองหนึ่งย่ำเดี่ยวในปีอ่ำฮัดกะต่อน้ำมันไซแทงเย้าคล้องปั่นปีอิดหนึ่งนาน้นน่องหอมอันปีเฮทไทยน่องไรพิษเปลิงเส้งไหนหมอกหอมเข้ากอดปีนั่งมันไวมันมันอ่ำว่าเส้งขือมันนางโกอ่ำย่ำใส่ลำต่อปีนั่งมันมาใส่ปอกมันนางขำซอยแถมปีนั่งมันซ่อมลองตั้งเต็มใส่อยู่เย้าไหวใส่นั่นพวยหอมเอาลองอันมันนางมันซ่อมผูใส่ต่างกอมาหลัดไหนปอแมตั้งสองแลปอแม่ตั้งสองตกใส่แห้งนาก็เป็นแม่ปอใครลืมโต กยหนาลองตังมันเลเป็นมา้าเห่าซ่ำว่าตุกใสใส่ลำตานลายโกหโดวซอยกันหาตั้งแกลิดหมอกหอมสั่งรัดว่าปอข้าแม่ข้าหอมเตะข้าเตะป้อยปังแขกด้านต่างปีพ้อยขาอปอตั้งแม่อย่าปีไม่ใส่สังขาไหวเสป้อยปังแขกเห่าโตกว่านั่นหอมเตะปอกมาอยู่เฮื่อนเท้าขึ้นอยู่คะ่ะก็เป็นแม่สั่งรัดว่าส้มเห่านาลูกอันํำเฮ็ดปันตอนตาปอแม่เส้นไหนส้มเห่านา อยู่มาวันหนึ่งวันป่อยปังแขกอันหางเฮียนวัคึกแคมใหญ่หลงนั่นกอคหัดถึงมาเย้าไส้เหล่าเคอหางเฮียนป่อยปังแขกว้ยตีเคล่นมันไซอันอยู่หิมผังลอยนั่นเย้าย้อนว่าตีน,นันกัดกัดเย็นเย็นแทงลองหนึ่งเป็นตีลือเฮอสุนโตมันไซอัมมีไผเข้ามาสุกซัก แขกอันผิดหมอกมากกอเป็นผู้ใหญ่ก้นหลงก้นมีสื่อเสียงกำน้ำป้อยปังแขกเตซาฮังเฮียนกังในกว่าตอนตอาไ้เหล่าเคอก่อซ้ำว่าสาวสาวกออันซุกอยู่หิมคังมันเป็นผู้ยิ่งนาตาแป็กเบิงเซต้ามันไซเฮดนาตีปุนพ่อนสาวหมาไลลีอยู่เผอกังคำมากกออ่อนกันกินมวลเกจยวซ้อมแขกปีน้องตีสตัมเตไกลแล่ไวเ้เซนั่นป้อยปังแขงกกอไลชุดบนกว่าอยู่ยาว ภายในเืินหอกวางใหญ่แลหังแยนไว้คึกแคมนากึ่งตั้งมั่นไส้เป็นเหมาสเทอยู่หมอกหอมใส่โคเสาสาสีขาวเซจุกไหวไส้ไหวควายอยู่อํำหูเตะไลไว้ว่างโตัวเส้งหือยามนั่นไส้เหล่าเคิไปเข้ามาสัำๆมันนั่งแลเฮ็ดให้มันนั่งปอตกใสลงกว่า